อะไรที่มันเป็น high end luxury อะไรเงี้ยเราก็จะมี higher expectation อย่างเรื่อง human error มันเกิดขึ้นได้แต่การดีลอะสถานการณ์เนี้ยเอ็ดว่ามัน
จัญไรไปนิดนึง
ราคาพุ่งทะยานไปดาวอังคาร คุณภาพลงเหวเป็นนี่นะ นี่จะบอกว่าไม่ต้องส่งมาหรอกค่ะ ส่งไปงานตัวเองเหอะค่ะ ดอกไม้อะเออคือนี่ไม่รับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ จะทำคลิป React เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปสดๆร้อนๆนะครับ ประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็คือมี คุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ก็คือไปซื้อ กระเป๋าที่ราคา 200,000 up เนาะจากช็อปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็น High End Brand Luxury ที่เราก็ชื่นชอบแล้วก็มั่นใจว่า FC ของช่อง Eddy Voyage 365 ก็ชื่นชอบแบรนด์นี้มาก เป็นแบรนด์ที่ขึ้นต้นด้วยว่าตัว C นะคะจะไม่ mention ชื่อแบรนด์แล้วกัน แต่ว่าการที่คุณผู้หญิงคนนี้ออกสื่อมา แล้วการที่นางถือถุงอะทุกคนรู้หมดแหละว่าเป็นแบรนด์อะไรนะคะขาวดำตัว C อะไรอย่างเงี้ยเออก็ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือนางไปเช่ากระเป๋าเวลา200,000กว่าบาท แล้วเหมือนพนักงานที่ช็อป C เนี่ยลืมเอาไอ้ตัวแม่เหล็กตัว detector ที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยออก แล้วนางก็ไป business trip ที่ฮ่องกง แล้วพอดีว่าวันแรกวันที่ 2 ที่ใช้เงี้ยมันไม่ดัง มันดังตอนที่นางซื้อของช้อปปิ้งที่ร้าน Ralph and Lauren อะไรเงี้ย มันก็ดัง แล้วพอดีว่า พอมันดังปุ๊บอย่างเงี้ยนางก็เหมือนเป็นคนที่น่าจะมีหน้ามีตาในสังคมในระดับหนึ่งพอสมควร ก็จริงๆก็เกิดขึ้นถ้าเหตุการณ์นี้เกิดกับใครก็แล้วแต่แม้ว่าอยู่ไม่มีหน้าตาหรือว่าสถานะทางสังคมก็แล้วแต่เกิดกับใคร เป็นเราเราก็อายทุกคนก็อายอยู่ดีอะว่าแบบเฮ้ยเหมือนว่า you แบบเขาเรียกว่าอะไรขโมยของเพราะว่าเวลา you ออกจากช็อปอะไรเงี้ยคือเขาไอของพวกเนี้ยเขาติดกันขโมยอะไรเงี้ยเราก็อายอยู่แล้ว แต่ว่าปกติมันจะมีแค่เสียงดังตื้อตื้อตื้อของที่ร้านใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเท่าที่เอ็ดเข้าใจจากที่คุณผู้หญิงคนนี้เล่านะ ไอตัว detector ในกระเป๋าอะมันดัง แล้วก็มันก็มีไฟแวบๆ มันก็ดูน่ากลัวแล้วเหมือนอารมณ์แบบประมาณแบบ ระเบิดอะไรเงี้ยนางก็เลยต้องไปช็อปก็คือต้อง cancel appointment ธุรกิจ meeting อะไรของนางอะทั้งวันเลยแล้วก็ไปช็อปเนี้ยเพื่อไปให้เขาเอาไอตัว detector ออกเขาก็เอาออกให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ว่าคนที่ร้านC เนี่ยที่สาขาสิงคโปร์ก็บอกนะว่าเฮ้ยถ้า you กลับเมืองไทยอย่างเงี้ย you ต้องไปจัดการเขานะต้องไปแบบเฮ้ยฟ้องร้องนะ เพราะว่าเรื่องของความอับอายอย่างเงี้ยมันก็เป็น trauma sense ของการ reaction ของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันจริงๆ อันนี้เอ็ดก็ต้องแบบเออถ้าเป็นเราเราก็คงช็อกแต่เราก็คงไม่อาจจะไม่ over react ขนาดนั้นก็ได้เพราะนี่เป็นคนที่แบบถ้าไม่ได้ทำอะไรแม้มันจะดังก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้แบบคือเราเป็นคนแบบไม่ได้อายไม่ได้ขี้อายอะไรเท่าไหร่ reaction ของเราก็อาจจะแบบเออก็คงรู้สึกไม่ดีแหละ แต่ก็คงแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย พอนางกลับมาเมืองไทยนางก็เลยโทรติดต่อแบรนด์ C call center ว่าแบบเออนางเล่าว่านางเป็นนักธุรกิจแล้วนางต้อง cancel งานทุกทุกทุกงานเลย เพราะนาง ได้รับ trauma ได้รับความแบบอับอายอ่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าแบบทุกคนมองนางว่านางเป็นขโมยหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งนางไม่โอเค นางก็เลยบอกว่าอยากให้แบรนด์ C เนี่ยทำจดหมายมาเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ไปลงเพจประกาศ เพื่อให้คนที่เห็นเหตุการณ์วันนั้นอ่ะจะได้ไม่ได้คิดว่านางอ่ะเป็นขโมยอะไรประมาณเนี้ยแน่ใจว่าคุณผู้หญิงอ่ะเขาต้องการให้ได้หมายถึงเพจอะไร เพจ Facebook ในประเทศไทยหรือว่าลงofficial website ซึ่ง ความเห็นเราเราคิดว่าแบรนด์ไม่ทำแน่นอน เพราะว่าถ้าแบรนด์ทำเป็น official letter ขอโทษ แล้วลงเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการเหมือนผูกมัดแบรนด์ตัวเอง แล้วมันจะ lead ไปถึงการฟ้องร้องในอนาคต ซึ่งแบรนด์เขาไม่ทำอยู่แล้วมันรักเขาตัวเอง แล้วอันเนี้ยจากประสบการณ์เรานะ จากประสบการณ์เราที่เป็นแบบนักช็อปอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเกิดจากกับทุกคนในโลกเนี้ย เกิดขึ้นบ่อยนั้นไม่ว่าจะเป็น High Street High End หรืออะไรก็แล้วแต่ลืมไอตัวเนี่ย detector เนี่ยลืมบ่อยเอ็ดอะไปซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าตามร้านที่แบบ fast fashion เนี่ยลืมประจำอีกวันหนึ่งเราก็ต้องเสียเวลาเอากลับไปเขาก็ขอโทษขอโพยธรรมดาเราก็อาจจะไม่ได้take it serious ไงเราก็ไม่ได้ติดอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เออ ส่วนมากก็คือมันไม่ดังร้านอื่นแต่ล่าสุดอย่างเงี้ยไปปารีสมาใช่ไหมก็เดินเข้า Hermès Faubourg Saint-Honoré มันก็ดัง แต่ไม่รู้ดังอะไรดังอาจจะดังจากเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องสำอางอะไรเงี้ยเพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยมันชอบมีติดอะไรเงี้ยเล็ก ๆ เราจะไม่เห็นเราบางทีจ่ายเงินแล้วแม่งก็ดังอะไรเงี้ยแล้วก็คือมันเกิดขึ้นในชีวิตเราอ่ะบ่อย เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่า human error อ่ะคือ บริษัทยักษ์ใหญ่หรือบริษัทองค์กรอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถ control ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นปกติบ่อยมากอะไรเงี้ย however การดีล เพื่อดูแลรักษาจิตใจของลูกค้าของแบรนด์ C เนี่ย เอ็ดมองว่ามันก็ห่วยไปนิดนึง ถ้าคุยกันรู้เรื่องแล้วอ่ะคุณผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ออกมาออกสื่อแล้วจะไม่ออกข่าว เพราะว่าเราเคยทำ retail มาก่อน ถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเราก็อาจจะแบบเฮ้ยเรียกมาคุยหรือเปล่า หรือว่าแบบเฮ้ยไปทานข้าวด้วยกันขอโทษขอโพยเพราะว่าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเงี้ย คุณผู้หญิงคนนี้เขาอยากให้แบรนด์อะเยียวยาทางด้านจิตใจเขาไม่ได้อยากได้ของฟรีหรืออะไรอะไรเรามองสถานการณ์ดูเหมือนว่านางจะ อยากให้แบรนด์เยียวยาทางด้านจิตใจของนาง แต่แบรนด์ก็คือไม่ทำมันก็เลยออกมาเป็นข่าว ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่เรารักมาก แล้วเราก็เลิกซื้อมาค่อนข้างเป็นปี 2 ปีแล้ว เพราะราคาพุ่งทะยานไปดาวอังคาร คุณภาพลงเหวแบบที่ออกมาใหม่ๆ ก็มันไม่ได้excite เรา anymore แล้วเราก็รู้สึกว่าการคือเราไม่เจอเซลล์ที่น่ารักด้วยแหละ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้นเออเขาก็คงไม่ได้แคร์ลูกค้าอย่างเราหรอก เพราะว่าถ้าเรา skip ไปเดี๋ยวมันก็จะมีลูกค้าใหม่ที่มายืนต่อแถวมากมายในโลกนี้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า as a brand ที่เป็น luxury brand อ่ะก็ควรทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะว่าอย่างที่คนติดตามช่องเอสมานานๆอย่างเงี้ย เวลาเราจ่ายอะไรที่มันเป็น high end luxury อะไรเงี้ยเราก็จะมี higher expectation อย่างเป็นที่วันเกิดของเอสที่บาร์เซโลนาแล้วไปพักโรงแรม 5 ดาวโรงแรมหนึ่งในเครือที่แบบเป็นโรงแรมที่แบบอลังการงานสร้างอ่ะของเมืองนั้นอ่ะเออแล้วก็จองอะไรก็ไม่รู้คือทุกอย่างมันผิดไปหมดเลยอ่ะ greet card วันเกิดผิดพนักงาน reception แบบหยาบคายใส่แฟนเอสหลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้นเอสก็เลยเหมือนส่งอีเมลหา GM ไปว่า เฮ้ย you เราเข้าใจนะว่าเรื่องของการ control human worker เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ เราว่า you ควรรู้นะอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งมาโน้ตเข้ามาสอนในห้องเลยว่าแบบเออ general manager บอกว่าถ้ามีเวลาขออนุญาตเชิญมาคุยหน่อยได้ไหมครับเขาก็เชิญมาคุยเขาบอกว่าใช้เวลาไม่นานก็คุยกันประมาณ 10-15 นาทีเขาก็บอกว่าเออ issue มันคืออย่างนี้ในนี้นี้ อันนี้คือตัวใหญ่เบอร์หนึ่งของโรงแรมนั้นเลยนะ มาขอโทษขอโพยเอสแล้วก็บอกว่าเย็นนี้อยู่ว่างไหม จะขอเชิญไปทานอาหารที่ rooftop หรือว่า do you have any plan เอสก็บอกอ๋อพอดีมันเป็น my dinner night เรา book ร้านอาหารมิชลินไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็โอเค you book ร้านไหนเอสก็บอกว่าร้านนี้เขาบอกว่าอย่างนั้นเอางี้ดีกว่าก่อนที่ you จะไปทานข้าว เรามี rooftop ที่เป็น one of the best rooftop bar in town ชีก็เคลมแรงนะที่บอกว่าขออนุญาตแบบอินไว้มาได้ไหมนางก็อินไว้มาเอาอาหารมาให้เต็มเลยแล้วก็เปิดแชมเปญให้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆ เราไม่ได้ expect ว่าเขาต้องแบบ treat เราขนาดนี้นะ แต่พอเขามาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีเราก็คือจบถ้าแบรนด์ซีอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเยียวยาจิตใจของลูกค้า เพียงพอมันก็มาจะไม่ออกมาเป็นข่าวเข้าใจป่ะอย่างเงี้ยเราก็จบเราก็happy แล้วก็โอเค ดีแล้วเราเข้าใจแบบเออว่า human error อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ แต่เราก็ as หน้าที่ของคนที่เป็น reviewer เป็นคนที่ชอบแบบว่าเวลาแบบสมมุติเราไปร้านอาหารที่ดีเจอพนักงานที่น่ารักเราชอบเขียนรีวิวใส่ TripAdvisor ให้ร้านอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย you ควรรู้นะแบบมัน pity เพราะว่าร้าน you เออโรงแรม you ก็ดี location ก็ best location ห้องก็ดีอะไรก็ดีไปหมดเลยอ่ะ ถ้าเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ควรเกิดเลยประมาณเนี้ยก็บอกเขาเขาก็บอกเออดีใจมากเลยที่ you แบบ มาติเพื่อก่อแบบ give us constructive critic อะเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วก็ขอบคุณเราอะไรเงี้ยเราก็happy ก็คือจบก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยเหตุการณ์มันก็โอเคทุกทุกอย่างมันก็จบด้วยดีก็คือ GM ลงมาเลย อีกเหตุการณ์หนึ่ง Hermes ที่เคยเล่าให้ฟังว่า เหมือนชมคลิปเดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูแล้วกันคือเหมือน Hermes Manager หลอกเราว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังหากระเป๋าให้ you อยู่นะกระเป๋าที่เอสจดไป จองเป็นชื่อเอสเนี่ยเขาเอาไปขายให้ลูกค้าคนอื่นเราก็จริงๆเราก็รู้เข้าใจในระบบของเขาแหละว่าเราอาจจะยอดไม่ถึงหรืออะไรก็แล้ว แต่แต่เขาแบบมาโกหกให้เราจับได้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนเขียนตอบอีเมลเข้าไปแล้วก็ CC เจ้าของของบริษัท Hermes เลยประมาณเนี้ยแล้วพอดีแล้วก็ CC sales ของเอสไปด้วยตอน sales เอส on vacation พอเซลล์มันกลับมาปุ๊บมันเห็นปุ๊บมันรีบโทรมาเลยแบบเฮ้ยเธอขออนุญาตโทรหาหน่อยได้ไหมแล้วก็ขออนุญาตเชิญเข้าไปแบบในร้านหน่อยได้ไหมไปคุยกันอะไรเงี้ยเขาก็คือเขาก็ดีลคือทุกแบรนด์อ่ะแบรนด์ระดับเนี้ยเขาจะไม่อยากเสียลูกค้าไปอยู่แล้ว แล้วเรื่องจิตใจเรื่องความ sensitive ของอารมณ์ลูกค้ามันเป็นอะไรที่สำคัญ อย่างแบรนด์ Hermès ก็ตอนนั้นก็แบบเซลล์โทรมาแล้วก็ขอโทษขอโพยแล้วก็แบบเชิญเข้าไปในร้านเลยก็คุยแล้วเขาบอกว่าอยากได้อะไร แล้วนางก็จัดกระเป๋ามาให้ เออแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีcondition อะไรเลย แล้วนางก็ fulfill my wish เราก็จบเราก็โอเคเราก็happy เข้าใจป่ะแต่อย่างเงี้ยคิดว่าหลังบ้านเขาคงไปคุยกันพอสมควรแล้วล่ะ แต่ว่าเอสรู้สึกว่าการที่ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าขนาดเนี้ย แล้วเรื่องอย่างที่บอกนะ เรื่อง human error มันเกิดขึ้นได้แต่การดีลอะสถานการณ์เนี้ยเอ็ดว่ามันจัญไรไปนิดนึงส่งดอกไม้ให้ส่งดอกไม้ให้ยังไง ส่งให้เคอรี่เหรอ ส่ง Grab มาเหรอ แล้วก็ไม่ได้มีคนไม่ได้มีมนุษย์มาแบบเข้าใจป่ะเพราะ point ของสถานการณ์เนี้ยคือ จิตใจของลูกค้าเขามี trauma ไงเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าตาในสังคมอะไรเงี้ยเขาก็อายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่แบรนด์ควรทำได้คนระดับนี้เขาไม่ได้ขอของฟรีอยู่แล้ว สิ่งที่ แบรนด์ทำได้ก็คือเยียวยาจิตใจเขาเราไม่รู้นะว่าแบรนด์ต้องทำยังไง you เป็นแบรนด์ระดับนี้ you ต้องไป work on เอาเอง และในข่าวอ่ะคือเขาประชุมกันในประเทศ แล้วก็ประชุมกันกับ headquarter headquarter บอกว่าสิ่งที่ทำได้คือส่งดอกไม้มาขอโทษ เอ็ดว่าแบบมัน ต่ำไปนิดนึงอะคือแบบเราไม่ได้เอาคนจากแบรนด์มาด้วยถ้าเป็นนี่นี่ก็จะแบบว่าอาจจะจัดแบบว่าโทษนะคะขออนุญาตแบบเชิญมาทานข้าวหน่อยได้ไหมไป private event หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีอะเข้าใจปะแต่อันนี้คือแบบส่งดอกไม้มาทำได้เท่านี้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกแบบโกรธแทนพี่เขานะว่าแบบ ต่ำคือแบบถ้าเป็นนี่นะนี่จะแบบว่าไม่ต้องส่งมาหรอกค่ะส่งไปงานตัวเองเหอะค่ะดอกไม้อะคือนี่ไม่รับเหมือนทำให้ escalate ทำให้ situation มันแย่ไปกว่าเดิมอีกอะเข้าใจปะเรารู้สึกว่ามันมีการ insult เพราะว่าเฮ้ยของมูลค่ามันราคาอย่างเงี้ยอย่างที่บอกนะว่าลืมเอา detector ออกมันเกิดขึ้นได้แต่การดีลในการแก้ปัญหาของแบรนด์เอ็ดว่ามันคิดน้อยแล้วก็มันก็ insult ลูกค้าไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้หรอกเพราะแบรนด์มันดูเหมือนมันจะไม่แคร์นะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเลิกซื้อขอแนะนำคุณพี่นะครับถ้าคุณพี่ได้ชมคลิปนี้ก็คือไม่ต้องไปอุดหนุนแม่งเพราะนี่ก็ never say never วันหนึ่งอาจจะเข้าไปซื้อก็ได้แต่ว่า หลายๆอย่างที่โดนเซลล์ปฏิบัติกับเราที่โดน แบรนด์ดูถูกเราในแง่ของการที่แบบขึ้นราคาไปโดยที่แบบไม่ได้แคร์ world เลยได้ว่าคุณภาพกระเป๋ามึงจะแบบตกต่ำขนาดนี้คือเราก็ชอบหลายๆรุ่นนะแต่เรารู้สึกว่ามัน it doesn't make sense ก็เลย แค่ไม่ได้เงินเราไปเท่านั้นเองแต่เขาคงไม่แคร์หรอกเพราะฉะนั้น majority ของ fashion victim ของแฟนแบรนด์ C ส่วนมากอ่ะเอ็ดก็อยากจะฝากไว้นะว่าแบบถ้ามันเป็นอะไรที่เป็นความสุขของ you spend ไปแล้วมันไม่เดือดร้อนไม่ได้หนักหัวชาวบ้าน if you are hard earned money you ก็ spend ไปแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าวันใดเรารู้สึกว่าแบรนด์ไม่ได้เห็นค่าของเราแล้วก็ไม่ deserve สำหรับ our hard earned money ก็ skip เลยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปอุดหนุนแค่นั้นเองจบไม่รู้ว่า FC จะได้อะไรจากคลิปนี้หรือเปล่านะแต่เอ็ดก็รู้สึกว่าก็ควรจะต้องมาพูดนะเพราะว่ามี FC หลายๆคนแบบ inbox มาแบบแม่เห็นยังไงกับประเด็นนี้อันนี้คือความคิดเห็นของเรา error อ่ะมัน normal มันเกิดขึ้นได้ควรจะดูแลเยียวยาจิตใจของ loyal customer ของ you อ่ะให้มันดีกว่านี้เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบมัน cheap ไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เพื่อนๆที่ชอบวิดีโอนี้แล้วอยากส่งกำลังใจนะครับ เป็นแรงสนับสนุนให้ช่อง Eddy Voyage 365 นะครับ ตอนนี้ YouTube เขามี option ที่เรียกว่า Thanks ทุกใต้วิดีโอของ Eddy Voyage เลยนะครับ สามารถลงไปแล้วกด แล้วก็เติมน้ำมันเป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365 ได้แล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย